ด่วนด่วนมาแล้วรัฐบาลไทยแม่น้ำหนึ่งอาจารย์ไม้เอก อาจารย์นอตตี้ฝ่าวเบิงฝ่าวหา lottery กันเด้อพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนต้อนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์เนาะจ้ะก็มาพ้อกับแอดมิน ในวันศุกร์ที่ สิบสอง กันยายนเนาะจ้ะแอดมินก็มีแนวทางดีๆตัวเลขปังๆแนวทางคนดังเอามาแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งกันอีกเช่นเคยเนาะจ้ะ ก่อนสิไปรับชมรับฟังเนาะจ้ะแอดมินก็ขอกำลังแฮงใจจากพี่น้องสุผู้สุคนเนาะจ้ะด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะจ้ะพี่น้องก็สิได้รับชมคลิปใหม่ๆกันเนาะจ้ะส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังแฮงใจในการทำคลิปต่อไปด้วยการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินจากพี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเราก็ไปรับชมแนวทางค่ะพี่น้องเริ่มต้นกันที่แนวทางของแม่น้ำหนึ่งกันก่อนเลยจ้ะซึ่งผลงานงวดที่ผ่านมาหนึ่งกันยายนเพิ่นก็ให้เขาสองตัวล่างเนาะจ้ะนั่นก็คือสามหนึ่งเนาะจ้ะเฮาก็มาเบิ่งต่อกันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันต่อเลยจ้ะซึ่งแม่น้ำหนึ่งก็ได้ปล่อยแนวทางมาให้แล้วเนาะจ้ะซึ่งงวดนี้เพิ่นก็ ให้มาชุดสองโตหกหางพี่น้องนั่นก็คือสองหก สองแปด สองหนึ่ง หกแปด หกหนึ่งและแปดหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อสองหก สองแปด สองหนึ่ง หกแปด หกหนึ่งและแปดหนึ่งจ้ะ แค่ไปเบิงจดไปเบิงเด้อพี่น้องเด้องวดที่ผ่านมาก็ให้เขาล่างสามหนึ่งเนาะจ้ะตามต่อกันเลยเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งต่อกันที่ตำไทยของอาจารย์ไม้เอกกันต่อเลยจ้ะรัฐบาลไทยชุดเต็มเนาะจ้ะงวดประจำวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งงวดนี้เพิ่นก็ฟันให้ไปที่หลักสี่เด้อพี่น้องเด้องวดนี้มักสี่หลายแห้งพี่น้อง เด่นสี่กับหกเนาะจ้ะฟันให้ไปที่หลักสี่ซึ่งก็ได้แก่สี่ศูนย์ สี่ห้าต่อด้วย หกศูนย์ หกสาม สามโตสี่หกหก และสี่หกห้าจ้ะสามโตเม็ดเดียวฟันให้ไปที่สี่หกเจ็ดสองโตมักแห้งมักหลายก็คือสี่สามกับหกเจ็ดพี่น้องเด้ออัดหนักเนาะจ้ะสี่สามและหกเจ็ดฟันสี่จ้า ต่อด้วยแนวทางของอาจารย์นอตตี้กันต่อเด้อจ้ะเฮาก็ไปฟังจากปากของเพิ่นเลยจ้ะว่างวดนี้เพิ่นสิให้อีหยังเนาะจ้ะไปเบิ่งกันเลยจ้า
ให้ละเด้อโค้งสุดท้าย สิบหก กันยา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้ใดผ่านมาเห็นคลิปนี้ ถือว่าเฮามีบุญร่วมกัน ผู้ใดกดไลค์กดแชร์คอยถึงรางวัลที่หนึ่งในงวดที่จะฮอดนี่ อาจารย์มักเก่าพี่น้องเก้าสี่เก้าศูนย์สี่ศูนย์เก้าหก มาคักเก้าสี่กับเก้าแปดสามที่นั่งสามตัวเก้าสี่ศูนย์เก้าสี่แปด ขอให้มีบุญสัมพันธ์นำกันเด้อบรรยากาศที่บ้านครับ